ไง ฉันชารอนสตีวาร์ดและฉันเพิ่งรู้ไม่นานมานี้ว่าพ่อของฉันปิดบังชาติกำเนิดของฉันมาตลอดชีวิต เราอยู่ในเมืองท่าเล็กๆชื่อว่าบรูคส์ เป็นเมืองเล็กๆที่ทุกคนรู้จักกันทั่วถึง แน่นอนว่าประชากรที่นี่มีแค่ไม่กี่พันคนเท่านั้น แม่กับพ่อฉันเป็นคนธรรมดา พ่อฉันซ่อมรถ แม่ฉันวาดรูปสำหรับหนังสือเด็ก ฉันเป็นนักเรียนปีสามใน high school แถวบ้าน โรงเรียนแห่งเดียวของที่นี่ คงบอกไม่ได้ว่าฉันเรียนเก่ง แต่ฉันทำได้ดีกว่าเพื่อนเกินครึ่ง เพื่อนฉันแซม หรือซาแมนธาและโทนี่ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ป สี่ พวกเขาคงเป็นเพื่อนแท้กลุ่มเดียวของฉัน แซมอยู่ห่างจากบ้านฉันไปแค่สองหลัง และโทนี่ก็อยู่ถนนติดกัน พวกเราชอบไปนั่งเล่นที่บ้านของใครสักคนเพื่อคุยกันบ่อยๆ ส่วนใหญ่เรานั่งดูวิดีโอในคอมพิวเตอร์ คืนหนึ่งเหมือนอย่างเคย เรานั่งอยู่หน้าคอมดู YouTube กัน ทันใดนั้นฉันก็เจอเมลประหลาดอยู่ใน inbox เพราะปกติมีแต่โทนี่กับแซมที่ส่งเมลมา ฉันแปลกใจมากที่ได้รับข้อความจากเมลที่ไม่รู้จัก พวกเรานั่งจ้องหน้าจอคอมกัน ฉันเปิดเมล และจากนั้นเราก็ต้องตกเก้าอี้เลย เมลนั่นมาจากชายที่แนะนำตัวว่าเป็นตาของฉัน ถึงชารอน คุณตาของหลานเขียนจดหมายนี้ ตารู้ว่ามันกระทันหัน แต่หนูต้องรู้ความจริง พ่อแม่หลอกหนูอยู่ตลอด พวกเขาทำให้หนูใช้ชีวิตปกติ แต่หนูพิเศษ ตาอยากให้หลานมาที่คฤหาสน์ของตระกูลเราเพื่อทวงตำแหน่งที่แท้จริงในฐานะดัชเชสแห่งอาเบอร์คอน เพราะเมื่อไหร่ติดต่อมาตาจะส่งคนไปรับด้วยความหวังดีจากคุณตาของหลานดยุคแห่งอาเบอร์คอน ฮะ ดัชเชสเหรอตาแก่เสียสติที่ไหนเขียนจดหมายมาหาฉันเนี่ย ไม่เห็นเข้าใจเลย ว้าว นี่เธอมีเชื้อชั้นสูงเหรอ พวกเธอพูดเรื่องไร้สาระอะไรกันเนี่ย ฉันเป็นแค่วัยรุ่นชาวอเมริกันธรรมดา และไอ้หมอนี่คงส่งเมลมาผิดแง่เลยแต่ระบุชื่อเธอเลยนะ มีคนชื่อชารอนตั้งเยอะแยะนะ ถ้าเกิดพ่อแม่เธอปิดบังอะไรเธออยู่จริงๆล่ะ โทนี่อย่ามาเหลวไหลนะ พ่อแม่ต้องบอกฉันสิ บางทีอาจจะมีเหตุผลที่ปิดบังเอาไว้ก็ได้อะเพื่อนฉันกลับบ้านไป แล้วฉันก็ได้แต่นั่งคิดถึงเรื่องจดหมายแปลกๆฉบับนั้น ไม่อยากเชื่อว่าพ่อแม่จะปิดบังฉัน ไม่ พ่อกับแม่ฉันเป็นคนธรรมดา ทำงานทั่วๆไป แถมเราก็ไม่ได้รวยล้นฟ้าอะไรด้วย ในตอนเช้าฉันตัดสินใจถามแม่ เพื่อให้แน่ใจแล้วก็มั่นใจด้วย ฉันไม่เชื่อว่าตัวเองมีญาติคนอื่นๆ ชีวิตที่ผ่านมาเราอยู่กันแค่สามคน ฉันไม่มีป้าหรือว่าลุงด้วยซ้ำ ตาที่เป็นดยุคแล้วยิ่งใหญ่ ฟังดูเหมือนเรื่องตลกเลยอะ แม่ มีอะไรอยากจะบอกหนูไหมอะ ลูกหมายความว่าไงจ๊ะ พ่อกับแม่ไม่ได้ปิดบังอะไรหนูใช่ไหม เออ นี่ลูกพูดถึงเรื่องอะไรกันจ๊ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นว่าหนูมีญาติที่จู่ๆโผล่มาได้อะไรเงี้ย โอ้ลูกแม่ <laughs> อายุปูนนี้แล้วแม่ไม่ได้คิดจะมีน้องเพิ่มหรอก <laughs> หนูไม่ได้หมายถึงแบบนั้น เราไม่มีญาติในไอซ์แลนด์ใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นดิวอี้ แม่ฉันเงียบไปแปลกๆ แล้วก็ส่ายหน้าปฏิเสธ แต่ฉันเห็นว่าแม่หน้าซีด และดวงตาเปลี่ยนไปด้วยความกลัว ก็ฉันเลยตัดสินใจคุยกับพ่อเรื่องนี้ ท่านต้องมีเรื่องบอกฉันแน่ ตอนพ่อกลับมาจากที่ทำงาน ฉันก็ถามเรื่องนี้ทันที แต่ท่านกลับเริ่มเลี่ยงบทสนทนาไปแบบน่าแปลกใจมาก ไม่มีทางอื่นแล้วล่ะ ฉันบอกพวกท่านเรื่องอีเมล คนที่แนะนำตัวว่าเป็นตา แล้วเรียกฉันว่าดัชเชสแห่งอาเบอร์คอน พ่อแม่เริ่มโน้มน้าวว่าคงมีคนอำเล่น แต่ดูจากที่พวกท่านเลิ่กลั่กขนาดนี้ ฉันรู้ว่ามีอะไรแปลกๆ และคิดว่าฉันทำอะไรล่ะ ใช่ ฉันเขียนตอบอีเมลนั่นไป ขอโทษนะคะ แต่ว่าที่อยู่ผิดแล้ว ฉันมีครอบครัวธรรมดา และพ่อแม่ฉันก็ไม่เกี่ยวกับไอซ์แลนด์หรือว่ายศอะไรนั่น ดังนั้นขอให้คุณเช็คที่อยู่ก่อนส่งให้ดีนะคะ ด้วยความเคารพ ชารอน แล้วฉันก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็ผ่านไปสัปดาห์หนึ่ง ฉันกลับมาโรงเรียนพร้อมกับโทนี่และแซม พวกเราเจอรถหรูหลายคันและกลุ่มคนแปลกๆสวมชุดดำอยู่นอกบ้านของฉัน โทนี่แซวว่าประธานาธิบดีคงมาที่นี่แหละมั้ง อาจจะเป็นการทำกุศลกับคนแก่ เราหัวเราะและกลับบ้าน คุณต้องไม่รู้แน่ว่าฉันแปลกใจขนาดไหนตอนเข้าบ้านน่ะ ซึ่งเต็มไปด้วยคนที่ฉันไม่รู้จัก พวกเขาดูให้พูดดีๆ คือน่าหวาดหวั่น ฉันรู้สึกเหมือนกับอยู่ในหนัง Man in Black เลย อย่างเดียวที่ไม่มีก็คือเอเลี่ยนนอกโลกก็เท่านั้น แม่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ คนพวกนี้ใคร ชารอนลูกรัก ลูกต้องกลับเข้าห้องเดี๋ยวนี้ ฉันกำลังจะค้านแต่ว่าชายในชุดสูทและแว่นดำเดินออกมาจากฝูงชน ชารอน ผมคืออลิสเตอร์ ที่ปรึกษาของคุณตาคุณในยุคแห่งอาเบอร์คอน ผมมาเพื่อรับคุณไปโอมานาฮะ ฉันก็ตอบไปแล้วนี่ว่าคุณน่ะส่งผิดคน ฉันไม่ใช่ดัชเชสนะ ไม่ คุณใช่แน่นอน ถามพ่อแม่คุณดู แม่ พ่อ แม่ขอโทษนะลูก เราน่าจะบอกความจริงไป แต่จังหวะไม่เหมาะสักที และอะไรก็ช่าง อลิสเตอร์ ที่คุณบุกมาบ้านเราแบบนี้จะบ้าหรือเปล่าอ่ะ เราตามหาคุณมานานแล้ว ตอนนี้ไม่เหลือเวลาแล้ว ไม่ใช่เรื่องของฉันนี่ บอกพ่อให้ไปตายซะ เร็วๆนี้ครับ คุณผู้หญิง ดวงตาของแม่ฉันคลอด้วยน้ำตา และพ่อฉันก็ยืนขมวดคิ้ว งั้นพ่อแม่ก็ปิดบังเรื่องชาติกำเนิดฉันจริงๆ ปรากฏว่าฉันเป็นดัชเชสเหรอ เครื่องบินลงจอดที่สนามบินไอซ์แลนด์ ฉันยอมไปพบคุณตาของฉัน โดยมีเงื่อนไขว่าแม่ต้องไปได้ มีผู้คนมากมายมาต้อนรับเรา ทั้งรถ การ์ด ค่ารับใช้ ทุกอย่างที่ควรมี ในที่แห่งนี้ ฉันรู้สึกอึดอัดขึ้นมาเลย ทุกคนเรียกฉันว่าคุณหญิง มันน่าแปลกมากค่ะ ที่ต้องอยู่แบบคนปกติมา สิบเจ็ด ปี แล้วอยู่ๆก็กลายเป็นคนมียศเฉยเลย อลิสเตอร์บอกกับฉันในรถว่าเราเกือบถึงแล้ว ฉันมองออกไปข้างนอกหน้าต่างก็ต้องอ้าปากค้าง แบบว่าฉันเจอปราสาทขนาดใหญ่ แบบที่เจอได้ในหนังสือหรือว่าในนิทาน ปราสาทใหญ่โตที่มีสีมนๆ ขาดเพียงอย่างเดียวก็คือคูน้ำพร้อมกับปลาปิรันย่าก็เท่านั้น เราเข้าไปข้างใน และอลิสเตอร์ก็พาเราเข้าไปยังห้องรับรอง คนใช้วิ่งเข้ามา ถือกระเป๋าให้เราแล้วก็เอาไปเก็บให้ แม่ ได้เวลาบอกหนูแล้วค่ะ หนูไม่พร้อมที่จะเจอกับเรื่องพวกนี้เลย ลูกไปหาคุณตานะจ๊ะ แล้วแม่จะเล่าให้ฟังทีหลัง อลิสเตอร์บอกว่าท่านป่วย ให้เขาได้เจอลูกแล้วเราก็กลับบ้านกัน แม่ แล้วถ้าหากว่าเขาอยากให้หนูอยู่ต่อล่ะ ลูกโตแล้วและฉลาดพอที่จะเลือกเองได้ ทำตามที่ลูกคิดว่าถูกเถอะ หลังจากนั้นเราก็เข้าห้องพัก อลิสเตอร์บอกว่าเมื่อคุณตาพร้อม เขาจะเรียกเราเอง แต่ตกเย็นแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครเรียก เสียงเคาะประตูดัง และบอกว่าฉันต้องไปที่ห้องอาหารเพื่อทานมื้อค่ำ เธอบอกว่าฉันต้องแต่งตัวให้เหมาะสม นี่หมายความว่าไงอ่ะ ฉันไม่ได้คิดมากอะไร ก็แค่ใส่ยีนกับสเวตเชิ้ต แล้วก็ลงไปข้างล่าง อลิสเตอร์ แม่ฉันกับชายชรานั่งอยู่ที่โต๊ะแล้ว เขาดูอาการไม่ดีนัก ชัดเจนเลยว่าเขาป่วยหนัก ใบหน้าสวมหน้ากากออกซิเจน แล้วก็มีถังออกซิเจนอยู่ข้างๆเขาด้วย ฉันเดาว่าเขาคือดยุคแห่งอาเบอร์คอน คุณตาของฉันเอง เขามองฉันอย่างจริงจัง ด้วยดวงตาสีเทาว่างเปล่า แล้วเขาก็ครางในลำคอพึมพำอย่างไม่พอใจ แม่ฉันนั่งตัวเกร็งไปหมด ชัดเจนเลยว่าท่านกลัวชายชราคนนี้มากๆเลย แต่ว่าฉันไม่รู้อะไรเลย เขาเป็นใครหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรายังไงบ้างอะ คุณหญิงครับ ผมเป็นเกียรติที่ได้แนะนำให้รู้จักกับดยุคแห่งอาเบอร์คอน ซึ่งเป็นคุณตาของคุณครับ อ่า คือยินดีที่ได้รู้จักค่ะ นายท่านของผมอ่อนแอมากและยังพูดไม่ได้ แต่เมื่อท่านมีแรงมากพอ ท่านก็อยากจะคุยกับคุณครับ อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ หลังมื้อค่ำแม่ก็มาที่ห้องและเล่าทุกอย่างที่ปิดบังเป็นความลับตลอดให้ฟัง ปรากฏว่าแม่ฉันเป็นบุตรีในยุค ท่านโตมาในปราสาทนี้ แม่ของท่านหรือคุณย่าของฉันเสียตอนคลอดลูก และแม่ก็ได้พวกแม่นมเลี้ยงดู คุณพ่อของท่านเลี้ยงดูอย่างเข้มงวด และให้ท่านเรียนหนังสือ พวกเขามีห้องสมุดใหญ่โตในปราสาท ซึ่งแม่ฉันใช้เวลาว่างที่นั่น มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ท่านมีความสุข เพราะว่าท่านเดยุคไม่มีลูกคนอื่น เขาก็เลยหมกมุ่นกับการให้แม่ฉันไปแต่งงานกับหนุ่มชั้นขุนนาง ท่านลอร์ดไว้เขาสักคน คุณตาเป็นชายที่ยึดถือขนบธรรมเนียม และหวงแหนยศถาบรรดาศักดิ์ที่ได้จากกษัตริย์อย่างมากเลยละค่ะ เขารู้ว่าตัวเองต้องการทายาทสืบสกุลด่วน ดังนั้นตอนที่แม่อายุสิบเจ็ด คุณตาก็เริ่มโน้มน้าวให้แม่แต่งงานกับตระกูลที่คู่ควร แต่ว่าแม่ฉันไม่อยากทำ ท่านอยากจะวาดภาพประกอบหนังสือ แต่ว่าคุณตาดื้อด้านและเตือนว่าแม่ไม่มีสิทธิ์เลือก และจากวันนั้นคู่ค้าของคุณตาก็มาเยี่ยมพร้อมกับลูกชาย เขาเป็นชายหนุ่มที่หล่อมาก อายุเพียงสิบเก้าปี แม่ตกหลุมรักเขาในแรกพบ และคุณคงเดาได้ นั่นคือพ่อฉันเองค่ะ แต่แม่รู้ว่าคุณตาไม่ยอมให้พวกท่านลงเอยกันแน่ งานแต่งงานของแม่กำหนดเอาไว้แล้ว แม่ต้องแต่งงานกับท่านมาควิสอายุสามสิบ แม่ร้องไห้ทั้งคืนเลย และในตอนเช้าแม่ก็บอกกับพ่อว่ากำลังจะแต่งงานแล้ว และพ่อต้องกลับไป แต่ว่าพ่อรักแม่มาก ก็เลยชวนแม่หนีออกมาจากที่นั่นด้วยกัน คุณตาส่งคนตามหา และสั่งให้กำจัดพ่อฉันทิ้ง แล้วให้พาแม่ของฉันกลับไปให้ได้ แต่ท่านก็ลงเรือไปอเมริกาแล้วหนีไปก่อน พวกท่านเปลี่ยนชื่อแล้วก็ย้ายที่อยู่ไปเมืองเล็กๆ คุณพ่อของคุณพ่อช่วยท่านเอาไว้ แต่มีเงื่อนไขว่าพ่อจะไม่ได้มรดก เพราะว่าท่านทำเรื่องเสื่อมเสีย เพราะไปชิงลูกสาวมาจากคู่ค้า พ่อกับแม่รักกันมากและยอมทำทุกอย่าง ดังนั้นพวกท่านก็เลยเริ่มอยู่กันที่บรูค แล้วก็มีฉัน และพ่อแม่ก็คิดว่าท่านดยุคคงจะเลิกตามหาแล้ว จนฉันเจออีเมลประหลาดนั่นแหละ ฉันฟังเรื่องของแม่แล้วร้องไห้ มันแย่ขนาดไหนที่พ่อแม่ไม่เข้าใจเรา และมาขัดขวางความสุขเอาไว้แบบเนี้ย ตลอดมาแม่รักพ่อสุดหัวใจ และแม่ก็บอกว่าแม่ยกโทษให้กับคุณตานานแล้ว แต่ท่านไม่พร้อมที่จะทิ้งชีวิตไปเป็นดัชเชสในปราสาทที่เหมือนกับคุก ฉันคิดถึงเรื่องนี้อยู่นานมาก ฉันว่าแปลกนะที่คุณตาจะใจร้ายกับคู่รักหนุ่มสาวขนาดนั้นน่ะ แถมยังเป็นลูกสาวแท้ๆอีก ฉันเข้านอนแล้วก็เจอฝันร้ายสุดหนักหน่วง ในตอนเช้าฉันตื่นมาใจสลาย และยังไม่เข้าใจว่าควรทำอะไรดี การทิ้งทุกอย่างที่คุณตาอยากส่งมอบให้กับฉันคงจะเป็นทางเลือกที่ถูก ตอนมื้อเช้า อลิสเตอร์บอกฉันว่าคุณตาพร้อมที่จะคุยกับฉันแล้ว และเขาก็พาฉันไปที่ห้องนอนของเขา ห้องของท่านดยุกมืดทึบ มีแต่แสงจากตะเกียงที่ลุกโชน เขาดูอ่อนแอ ฉันนั่งลงข้างเตียงเขา ชารอน ตามียศถาบรรดาศักดิ์ หลานคงรู้อยู่แล้ว ตาชินกับการจัดการทุกอย่างอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่อย่างที่เห็น ตาเหลือเวลาไม่มาก หลานคือหลานคนเดียวของตา และยังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจการบริหารธุรกิจ หรือว่าบริหารฟาร์มด้วยใช่ไหม คุณตาคะ หนูคงจะรับทั้งหมดเอาไว้ไม่ได้แล้ว นี่หลานไม่มีทางเลือกหรอก ตามีธุรกิจใหญ่โต และหลานก็เห็นแล้วว่าที่นี่มีพนักงานและค่ารับใช้มากเท่าไหร่ คนพวกนี้พึ่งพาตา ตาให้งานเขาทำ เลี้ยงครอบครัว และตาปล่อยไปไม่ได้ แต่การจะทำอย่างนั้น หลานจะต้องแต่งงานกับคนที่ตาเลือกให้นะ บอกหน่อยค่ะ ว่าชอบเรื่องของฉันไหม อยากฟังเรื่องราวต่อไป และอยากรู้ว่าฉันตอบคุณตายังไงไหมคะ เขียนมาในคอมเมนต์ใต้วิดีโอ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอให้เพื่อนๆ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ